ครับผมแอดเจมนะครับ จากนิสสัน Big M ขับ Thailand และนิสสัน Hard Body Thailand นะครับ เอ่อใครที่ ดูวิดีโอนี้ช่วยกรุณากด Subscribe ด้วยนะครับ หรือกดติดตามผมปุ่มสีแดงใต้ วิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อช่วยแชร์ต่อนะครับ อย่าดาวน์โหลดวิดีโอผมไปอัพโหลดนะครับ เอาลิงก์ผมไปอัพนะครับ ไปแชร์ต่อนะครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยเข้ามาดูกันบ่อยๆด้วยนะครับ เอ่อเรามาซักหนังนะครับ จากเมื่อวานนะครับ ที่เราซื้อมาใหม่เลยนะครับ เอี่ยมเลยนะครับ มีกลิ่น พี วี ซี ติดมาเยอะนะครับกลิ่นพลาสติกนะครับ คือกลิ่นติดแรงมากกลิ่นเหมือนแบบว่าเหมือนกาวทาท่อเลยนะครับ เราก็จะเอามาซักก่อน เรา เตรียมผงซักฟอกนะครับผงซักฟอกอุตสาหกรรมนะครับ นี่ครับ แล้วก็ฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำอะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นเนื้อฟองน้ำนะครับ ที่สะอาดไม่มีกลิ่นคาวนะครับ ไม่ใช่ฟองน้ำล้างจานแล้วมาสะล้างนะครับ ไม่ได้นะครับเดี๋ยวยิ่งกลิ่นคาวติดหนังนะครับ เราก็ เอามา ถูนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องถูใต้หนังก่อน ก็คือถูด้านที่เป็นเนื้อ ได้นะครับ ที่เป็นเนี่ยเห็นสีขาวนะครับเนี่ยด้านสีขาวครับ ถูด้านสีขาวก่อน นะครับ ล้างให้สะอาด ล้างน้ำแฟบให้เรียบร้อยนะครับ ล้างน้ำเปล่าออก นะครับ ล้างให้หมดแฟบนะครับ แล้วเราก็ค่อยกลับนะครับ ไม่ต้องหมาดก็ได้ นะครับ ล้างให้เปียกๆชุ่มๆแล้วเราก็กลับเลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ เราก็กลับมาด้านหนังนะครับ ด้านหนังเราก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่เราฉีดน้ำก่อน ทั้งทั้งสองด้านเราฉีดน้ำก่อนนะครับ แล้วเราค่อยลงแฟบนะครับ ลงแฟบเนี่ยคือเราเอาชุบน้ำแฟบขึ้นไปถูนะครับ ไม่ต้องขยี้นะครับ แค่ลูบผ่านๆเฉยๆนะครับ เพราะว่า กลิ่นที่มันติดเนี่ยมันติดอยู่ผิวหนังนะครับ แล้วเราก็พอน้ำแฟบมันลงไปเนี่ยไอ้กลิ่น พี วี ซี เนี่ยมันจะหายไป เพราะว่าแฟบมันลงไปกัด ด้านผิวเนี่ยหมดแล้วนะครับ เพื่อให้กลิ่นหายนะครับ กลิ่นจางลงนะครับ เราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็กลับมาล้างด้านหนังต่อ โดยการฉีดน้ำก่อน แล้วก็ ถูแฟบนะครับ ถูให้ทั่วนะครับ แล้วก็ล้างทีละด้านนะครับ แล้วเราก็ข้ามไปล้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาผ้าเนี่ยผ้าผ้าอะไรก็ได้ครับ เช็ดเม็ด ผดน้ำเนี่ยให้หมดนะครับ แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับ ให้แห้งสนิทจริง ๆนะครับ เราผึ่งแล้วค่อยเราจะหมั่นตรวจเช็คนะครับ เพราะว่า เราต้องให้แห้งสนิทจริงๆแล้วถึงจะม้วนไปนะครับ เพราะว่า เอ่อเราถึงจะไปปูในรถ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นอับ ถ้าเราล้างแห้งไม่สนิทนะครับ การล้างเนี่ยควรเลือกแดดดีๆนะครับ แดด แบบนี้แดดจะเปรี้ยงๆเลยครับ แดดจัดๆไม่มีเมฆนะครับ หรือมีเมฆก็ได้นะครับ แต่อย่ามีเมฆฝนนะครับ ก็มันจะแห้งเร็วนะครับ แล้วก็ผึ่งตากไว้ให้แห้งนะครับ ห่างจากสัตว์เลี้ยงนะครับ ดูสังเกตนะครับ มันจะมีหมาอยู่นะครับ นั่นแหละครับ มันชอบกัดครับ ก็ ให้เอาให้ห่างปากมันหน่อยนึง อย่าให้มันกระโดดถึงนะครับ แล้วคอยเฝ้าหน่อย เพราะว่ามันจะมีกลิ่นที่หอมมากคล้ายๆกลิ่นไอ้ที่มันใช้กัดนะ ใช้กัดอ่าขัดเคี่ยวมันนะครับเราอย่าไปอย่าอย่าปล่อยไว้กับมันนะครับเพราะว่ามันจะแทะหมดเลยนะครับผ้าที่สองผืนนั่นมันก็แทะครับ นะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปปูในรถนะครับหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปขั้นตอนบุในรถนะครับเอ่อใครที่ ดูอยู่นะครับช่วยเข้ามารับชมบ่อยๆนะครับมาติดตามส่องกัน เอ่อกดดูกันวันละครั้งก็ยังดีครับเพื่อเป็นให้มียอดวิวขึ้นนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการ เอ่อเขาเรียกอะไร ทำงานต่อนะครับเพราะว่า ผม ได้กำลังใจจากยอดวิวนะครับแล้วใครที่จะเอาไปอัพต่อช่วยเอาลิงก์ไปนะครับอย่าเอา วิดีโอไปเฉยๆนะครับเอาลิงก์ไปอัพนะครับ ให้เพื่อนๆดูหรือในบล็อกของท่านก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ